สื่อตีข่าวว่าลิเวอร์พูลเล็งคว้าแอนเดอร์สันหลังผลงานแซงกราเฟนแบร์กเด่นกว่าอีกซะ เปิดตัวเต็งกุนซือคนใหม่ลิเวอร์พูลหลังสล็อตทำทีมอาการหนักแพ้ขาดสามนัดติดเป็นครั้งแรกตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งเก้าห้าสาม อะไรไงฮามันเชื่อเวลาของสล็อตกับหงแดงกำลังจะหมดลงชี้แฟนๆฝันจะได้เจอร์เก้นคล็อปกลับมาคุมทีมอีกครั้ง ปล่อยเขาผ่านไปง่ายๆนะฮามันร้องหงต้องดรอปบังโมในครั้งนี้สักหน่อยนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยเดลิเมลรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลสนร่วมแย่งตัวเอลริชแอนเดอร์สันจากนอตติงแฮมฟอเรสต์หลังผลงานซีซั่นนี้เหนือกว่าไรอันกราเฟนเบิร์กหลายด้านโดยที่มีแมนยูและก็ซิตี้ร่วมได้ลายเซ็นในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยโดยแอนเดอร์สันขุนพลทีมเจ้าป่ากำลังถูกแมนยูจับตามองอย่างหนักแต่ว่าหลังจากที่ลิเวอร์พูลฟอร์มเป๋อย่างต่อเนื่องเครกโคฟนักข่าวของเดลิเมลรายงานข่าวบอกว่าพีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยพร้อมจะร่วมวงในการคว้าตัวพ่อค้าแข้งในวัย ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้วแม้อาจจะต้องยอมควักกระเป๋าเงินที่สูงถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านปอนด์ในครั้งนี้ก็ตามทีนอกจากทีมคู่ปรับศึกแดงเดือดแล้วนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นอีกรายหนึ่งที่หมายตาและหมายปองอดีตดาวเตะทีมชาตินิวคาสเซิลเช่นกันแถมเรือใบสีฟ้าพร้อมจะเปิดศึกกับทางด้านของหงแดงชิงตัวอองตวนชิเมโยกองหน้าทีมบอร์นมัธในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย เอาละยังไงเมื่องานนี้ควันหลงหลังทัพทั้งศึกหงแดงลิเวอร์พูลพ่าย พี เอส วี ไอโอเฟนคาบ้านหนึ่งต่อสี่ที่แอนฟิลด์ผลงานเลวร้ายออกไปแพ้มากถึง เก้า นัดจากทั้งหมด สิบสอง นัดหลังสุดในทุกรายการหล่นไปอยู่เพียงอันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษรอบลีกเฟสและก็นับเป็นการแพ้ สาม นัดรวดเสียไปถึง เจ็ด ประตูยิงได้ หนึ่ง ประตูจากลูกจากลูก สาม นัดหลังสุดโดยในนั้นเป็นเกมเหย้าถึง สอง นัดในขณะนี้ผลงานอันย่ำแย่ยิ่งทำให้เก้าอี้ของอาร์เน่ สล็อตนั้นสั่นคลอนมากยิ่งขึ้นโดยมีเสียงเรียกร้องให้ปลดทั้งทั้งที่เจ้าตัวนั้นเพิ่งจะพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้เมื่อช่วงซีซั่นก่อนและแม้จะยังคงไม่ครบปีด้วยซ้ำไปทั้งตอนตั้งแต่ที่เกิดมาเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไป ศูนย์ต่อสาม ในพื้นที่พรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ก็มีชื่อเป็นกุนซือดังหลายรายถูกโยงจับตาที่เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นอันโตนี อิราโอราจากบอร์นมัธหรือว่าโอลิเวอร์กลาสเนอร์จากคริสตัลพาเลซอย่างไรก็ตามคนที่ถูกมองว่ามีโอกาสมากที่สุดนั้นคือชาบีอลอนโซของเรอัลมาดริดนะฮะราชันชุดขาวเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าเจ้าตัวนั้นเก่งเริ่ม เจอแรงสั่นสะเทือนนะฮะทั้งจากฟอร์มช่วงหลังและก็เรียกว่ากระทบข่าวหรือว่ากระแสข่าวว่าเขานั้นมีปัญหาแข้งแกนหลักบางคนในห้องแต่งตัวรวมถึงชื่อของวินิซิอุส จูเนียร์ที่ถูกเอ่ยถึงบ่อยครั้งในครั้งนี้เช่นกันสถานการณ์ดังกล่าวทำให้บ่อนรับพนันปรับราคาซามิกนะฮะซาบีออรันโซกลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งอันดับที่ห้าต่อสองแทงสองจ่ายห้าไม่รวมทุนที่อาจจะตัดสินใจคาเบรอัลมาดริดไปแล้วเมื่อทวนคืนที่แอนฟิลด์นะฮะฐานะที่เป็นกุนซือในครั้งนี้โดยตามมาด้วยเจเกนคล็อปอดีตเฮดโค้ชผู้ยิ่งใหญ่ของลิเวอร์พูลซึ่งก็เพิ่งจะพาลาทีมหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ก็ถูกยกให้เป็นทีมตัวเต็งอันดับที่สองด้วยอัตรานะผม สามต่อหนึ่ง ที่อาจจะดุดันและก็คัมแบ็กสุดช็อกกลับมาในการครั้งนี้มาคุมทีมกันอีกครั้งก็เป็นได้ ซึ่งตอนนี้คล็อปทำหน้าที่เป็น เอช ทู Global Soccer นะฮะให้เครือข่ายฟุตบอลของ Red Bull ซึ่งก็เริ่มงานตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังประกาศอำลาลิเวอร์พูลโดยให้เหตุผลบอกว่าพลังงานเริ่มหยดนะโดยอย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามถึงโอกาสในการกลับมาและก็เล่นให้กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งให้เขาดูเนี่ย เขาก็จะสามารถเปิดประตูสนิทโดยกล่าวบอกว่าในพอดแคสต์ Diary of the ซี อี โอ บอกว่า ผมเคยบอกแล้วว่าผมจะไม่คุยกับทีมอื่นในอังกฤษเลยนั่นหมายความว่าถ้าผมกลับมามันก็ต้องเป็นลิเวอร์พูลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทางทฤษฎีมันก็น่าจะคงเป็นไปได้อยู่ในครั้งนี้ ตามมาด้วยโอลิเวอร์กราสเนอร์หกต่อเจ็ด อันโดนี อิราร่าแปดต่อหนึ่ง และก็สตีเวนเจอราร์ดอยู่ที่สิบต่อหนึ่งนอกจากนี้แล้วยังคงมีเทรนเนสเดอร์อาร์โนที่มีอัตราต่อรองอยู่ที่หกสิบหกต่อหนึ่งเป็นตัวเลือกอันดับที่มีค่าครองเกมสูงมากในครั้งนี้ซึ่งโอกาสนั้นเป็นไปได้น้อยมากเลยนะฮะ ดิดมาทามันอดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลมองว่าเวลาของอาร์เน่ สล็อตตำแหน่งกุนซือของแดนลิเวอร์พูลเริ่มหมดลงเรื่อยๆแล้วหลังจากที่ผลงานทีมดูแตกเป็นเสี่ยงและก็มีผลงานจากการดึงลงดิ่งลงอย่างหนักในฤดูกาลนี้พร้อมกับระบุในมุมมองของแฟนๆหากว่าเจเก้นคล็อปกลับมาคุมทีมอีกครั้งคงจะเป็นเหมือนฝันที่เป็นจริงซึ่งลิเวอร์พูลแพ้ไป เก้า จากทั้งหมด สิบสอง นัดหลังสุดทั้งที่เปิดซีซั่นด้วยฟอร์มอันร้อนแรงชนะไป เจ็ด เกมรวดแถม สาม นัดหลังเสียประตูไม่น้อยกว่าเกมละ สาม ลูกไล่ตั้งแต่เกมที่บุกไปแพ้แมนซิตี้ สามต่อศูนย์ พ่ายฟอเรสต์ สามต่อศูนย์ และก็ล่าสุดนั้นโดน พี เอส วี บุกยำถึงถิ่นแอนฟิลด์ สี่ต่อหนึ่ง โดยนี่คือช่วงเวลาที่ฟอร์มตกนะฮะที่สุดของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสาม ถึง หนึ่งเก้าห้าสี่ และก็แรงกดดันก็พุ่งเข้าเป้าใส่กุนซือชาวดัชอย่างถูกกฎหมายก่อนที่เพิ่งจะพึ่งพาทีมคว้าแชมป์นะผมในพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะโดยมันเชื่อว่าสล็อตสูญเสียการควบคุมทีมในครั้งนี้แล้วโดยสล็อตใกล้ถึงจุดจบมากเลยนะผมก็ไม่คิดว่า จะเห็นเขาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หลังจากที่ฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าตอนนี้เครดิตทุกอย่างของเขานั้นหมดเกลี้ยงแล้ว ทีมดูแตกเป็นเสี่ยง นักเตะแต่ละคนตามใจตนเอง เหมือนจังหวะซาร่าก่อนที่จะประตูที่สองที่โดน พี เอส วี ยิง อดีตแข้งหงยังชี้บอกว่าลิเวอร์พูลสอบแววที่จะลำบากในการที่จะลุ้นท็อปโฟร์พร้อมเชื่อว่าสโมสรเริ่มหารือกันภายในเกี่ยวกับอนาคตของผู้จัดการทีมแล้ว ผมไม่เชื่อว่าปัญหานี้จะแก้ง่ายนะ ทีมกำลังเผชิญกับวิกฤตที่ซ้อนวิกฤต สโมสรต้องคุยในเรื่องของตำแหน่งของกุนซือในครั้งนี้อย่างแน่นอน ฮามันยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นเริ่มพิจารณาตัวเลือกใหม่ ด้วยรวมไปถึงการทาบทามเจอร์เก้นคล็อปอดีตกุนซือคนสำคัญที่ปัจจุบันนั้นรับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายฟุตบอลของสากลของเครือเรดบูลแม้ว่าคล็อปเคยย้ำบอกว่าอาจจะไม่กลับมาคุมทีม แต่กระแสยังแรงไม่หยุด หลายคนนั้นเริ่มพูดถึงการกลับมาของเจอร์เก้นคล็อปถ้าถามแฟนบอลหลายคนคงจะบอกว่ามันคือความฝัน โอกาสมากน้อยแค่ไหนผมไม่รู้ แต่ถ้าเกิดขึ้นจริงคงจะเป็นข่าวใหญ่ระดับทศวรรษ และผมเดาว่าสโมสรคงคุยกับเขาในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย ดิทมาร์ฮามันเรียกร้องให้อาร์เน่ สล็อต drop Mohamed Salah ออกจากทางทีม หลังที่เขาคนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าอับอายในการพยายามที่จะเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลโดยพ่าย พี เอส วี ไป สี่ต่อหนึ่ง ในครั้งนี้ โดยความพ่ายแพ้ในบ้านในแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาส่งผลให้ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ไปแล้วมากถึง เก้า นัด จากทั้งหมด สิบสอง นัดหลังสุดในทุกรายการ ฟอร์มของซาร่านั้นย่ำแย่เป็นพิเศษ โดยไม่สามารถจะยิงประตูหรือว่าแอสซิสต์ได้เลย ช่วงสี่นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลในแชมเปี้ยนลีกแต่สิ่งที่ทำให้ฮามันและก็อดีตดาวเตะลิเวอร์พูลไม่พอใจอย่างมาก ก็คือการที่กองหน้าในวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ ไม่พยายามที่จะเล่นเกมรับให้มากพอสำหรับประตูที่สองของ พี เอส วี ที่แอนฟิลด์ โดยมาโรจูเนียร์ดาวเตะของ พี เอส วี พอผ่านบอลซาร่าจากแดนของตนเองไปได้ตำนานเข้ากระดันปั้นปลายของลิเวอร์พูลกลับปล่อยให้เขาพาบอลไปไกลถึง สามสิบ หลา จนกลายเป็นที่มาของประตูทันทีหลังจากที่ได้เห็นฟอร์มการเล่นของซาร่าในครั้งนี้แล้วฮามันก็กล่าวบอกว่าสล็อตต้อง drop นักเตะรายนี้ในเกมต่อไปของลิเวอร์พูลนะ ซึ่งจะเป็นเกมเยือนเวสต์แฮมในพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ ไม่เช่นนั้นผู้จัดการทีมชาวดัชอาจจะเสี่ยงต่ออนาคตของตนเองในครั้งนี้ก็เป็นได้ ถึงจุดหนึ่งสิ่งที่คุณต้อง drop นักเตะออกไปฮามันก็ได้กล่าวระหว่างทำหน้าที่วิจารณ์เกมให้กับทางด้านของ อาร์ ที อี Sports แม้แต่พวกนักเตะขาใหญ่ก็ตามที ซึ่งสล็อตตัดสินใจแล้วว่า drop ซาร่าออกจากตำแหน่งหรือว่าจะยังคงทำงานต่อไปโดยที่มีเขาในสนาม สิ่งที่ซาร่าทำประตูที่สองของ พี เอส วี ผมคิดว่าสล็อตเองนั้นมีโอกาสแค่ครั้งเดียวที่จะตัดเขาออกทันที สิ่งที่เขาทำตรงนั้นมันน่าอับอายเป็นอย่างมาก สำหรับนักเตะระดับซาร่าแล้วผมนั้นรู้สึกปวดใจ และเจ็บปวดที่ต้องพูดแบบนี้แต่กับการที่เขาปล่อยให้นักเตะฝ่ายตรงข้ามนั้นผ่านเข้าไปโดยที่ไม่ช่วยทีมอะไรเลยนั้นมันยิ่งน่าเจ็บใจยิ่งกว่าในครั้งนี้ซะอีกนะและข่าวลิเวอร์พูลล่าสุดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ